สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เอาแล้วครับ เกมแน่ครับ งานนี้ เจอแล้ว ไม่รู้มาจากหน่วยไหนครับ โอ้โห ผมไปซื้อกับข้าวมาครับ เพิ่งกำลังกลับเข้ามาที่บ่อครับ ก็เห็น โอ้โห หน่วยงานไหนเนาะวันนี้เนาะ ดูทรงแล้วนี่ โอ้โฟวินด้วยนะนี่ อะไรมาอีกเนาะวันนี้เนาะ หืมโอ้โห โฟวินด้วย อือมีเสาอากาศด้วย เหนื่อย เจอเท่เจอเท่ไม่ลงจากรถด้วยครับ งานนี้จะหมูหรือจ่าครับ งานนี้จะหมูหรือจ่าเนาะนี่เนาะเดี๋ยวผมมารถเข้าร่มก่อนเขาไม่ลงจากรถด้วยครับ ต้องเดินไปหาแน่นอนครับนี่ แบบนี้ อืออือไป ไปดูกันหน่อยสิ เป็นยังไงครับ โดนอีกแล้วโดนอีก โดนอีก โดน ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยนี่ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลย สวัสดีครับ ไปไหนครับหัวหน้าลูกพระนารายณ์โอ้
ไม่ได้เจตนามาก็เลยมีแค่นี้เอง
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
เอ๊ะ ใช่
ในเฟซนะหนวด
น้าหนวดใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้
นี่สติ๊กเกอร์ของผม
นี่เจอตัวจริงแล้วน้าหนวดครับ โอ้ ไปไหนมาครับเนี่ย
พอดีไปวิ่งงาน
รอ
มันเป็นงานเกี่ยวกับระบบดับเพลิง
อ๋อ
เมื่อวานผมก็วิ่งจริงๆ scope มันจะวิ่งโคราช
ครับ
แล้วก็ย้อนมาสุรินทร์
ครับ
แล้วจากสุรินทร์ค่อยขึ้นไปอุดร
นี่
พอเสร็จอุดรแล้วก็ลงขอนแก่น
เดี๋ยวผมเอาติ๊กเกอร์ผมให้ก่อน แป๊บนึงครับ
โอ้ ชอบเลยอ่ะแบบมันมีความสุขดีนะ
ครับนี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม
เพราะผมเห็นเวลาทำกับข้าวทำอะไรกินกันแล้วแบบแหมบรรยากาศมันช่างน่าเหลือเกิน
<laughs> อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมคนลพบุรี
ลพบุรีเลย
แต่ผมพักอยู่ที่หนองจอกกรุงเทพ
อ๋อ
ถ้าไปเพราะมันไปนี่มันก็อำเภอสตึก
ใช่ครับ
บ้านพ่อผมอยู่เนี่ยชุมแสงเนี่ย
ครับ
ตำบลชุมแสงอำเภอสตึก
แล้วพี่มากี่คนเนี่ย
ผมมาคนเดียววิ่งงานคนเดียว
เหรอ รถสวยมากเลยอะ โฟร์วินไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ครับ
โอ้ ซื้อมาแบบนี้เลยบ่
แล้วแรกก็ซื้อมาธรรมดานี่แหละมาแต่งเอาใส่
แต่งเอาเองเลย
ใช่ครับ มาแต่งทีละนิดทีละนิดไปตามงบ
ตัวนี้เสาอะไรนี่
นี่เสาวัดระยะครับ
วัดระยะแบบไหนครับ
ข้างบนเวลาผมเข้าตึกไง
อ๋อ
คือถ้าเกิดชนผมก็ไม่เข้า
อ๋อ
เพราะมันเคย โดนไฟมารอบหนึ่งแล้ว
อ๋อ
พอขึ้นไปมันขึ้นไปได้ปกติแหละ
ครับ
แต่พอไปขึ้นชั้นสุดท้ายตึกต่ำไง
อื
ก็ล่อไฟผมร่วง
ม ครับ
ผมก็เลยต้องใส่กันชนแล้วก็ใส่ที่วัดระยะ
โอ
ป้อง้กันไม่ให้เราพอนั้นมาแล้วก็ไม่ได้
เห็นรถมานี่ผมก็นึกว่าโอ้ให้หน่วยงานไหนมาเนาะ
<laughs>
<laughs>
นี่ก็จะแต่งได้แบบนี้ก็โอ้หมดไปเยอะ
หมดเยอะนะ แบบนี้ชนนี่ไม่มีเป็นไรเลยเนาะ
แต่งไปเรื่อยๆครับ
อู้ เหล็กยังหนาเลยอ่ะ
โอ้ไปชน ไปชนมาสด้าสองรอบหนึ่งก็โอ้โหท้ายกับยุบเลย
บ่
ของผมเป็นแค่นี้ครับ ทะเบียน
อ๋อ
<laughs> ท้ายเขาแบบดูไม่ได้เลยอ่ะแบบโอ้โหแบบแบบยกมือไหว้ขอโทษอย่างแรงเลยโทษทีโทษทีครับ
บ่ ประกันจ่าย
ประกันเพราะผมทำชั้นหนึ่งไง
อ๋อ นี่จะเดินทางไปทางไหนต่อครับเนี่ย
นี่กลับกรุงเทพก็ว่าจะ วิ่งกลับเส้นอะไรกบินน่ะ
อืม
เพราะมันต้องวิ่งเข้า ไอ้ที่วิ่งที่ผมกลับมาเส้นเส้นเดิมไหม
ครับ
แล้วก็ไปเข้า ออกไปทาง มันต้องผ่านบ้านกวดไหม ไม่ผ่าน
ไปจะไปทางไหนนะ
ผมก็ไปทางกบินไปขึ้นเขาอะไร
ไม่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 ผ่านหรอก
ไม่ผ่านใช่ไหม
ไปโคราชแหละ
วิ่งเข้าโคราช
โคราช
แล้วก็ปักธงชัย
เขาปัก เขาปักไหม ไปทางปักอ่ะ
อ่า ใช่มันก็วิ่งเส้นยี่สิบสี่
ครับ ครับเส้นสองสี่แหละ
สี่แล้วก็ไปเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าปัก
ไปนู่นแหละไปโคราชแหละไปโชคชัยแหละ
อ่าครับ
ครับนั่นแหละ
วิ่งปักธงชัยแล้วก็ไปออกไปทางกบินไปอะไรอะ
อืม
ไปสระแก้วไปอะไรอะตอนนั้นผมผมวิ่งมาเคยมาวิ่งเส้นนั้นแหละแล้วก็ผ่านไอ้ ไอ้ช่องอะไรนะช่องตะโกเหรอ
ช่องช่องตะโกต้องไปทางนี่เด
อีกทางอีกทางหนึ่งใช่ไหม
ตาพระยาเดไปทางบ้านกรวด
อ่าตาพระยาใช่ไหม
ทางบ้านกรวดครับ ใช่
แล้วผมก็เช็คแหละดูแผนที่ดูเอ้ยเห็นบ้านกวดบ้านกวดมันก็ไม่ไกลผมก็คิดว่าถ้าเกิดมาวิ่งมาเล่นอะไรเงี้ยเอ้ยก็ไม่ไกลตอนแรกจะมาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม ครับ
ก็ขี่แบบว่าวันไหนว่างก็จะขี่รถมาเล่นๆนี่แหละ
อ๋อ
ก็เลยช่วงนั้นมันก็มาโควิดมาอะไรมันก็เลยรอเวลาดีกว่าปกติผมไม่ได้วิ่งโซนโซนอีสาน
ครับ
งานผมจะวิ่งผมเลือกโซนใต้
<coughs> อ
พอืดีโซนใต้น้องมันมันเป็นงานซ่อมไง
ม ครับ
งานซ่อมแล้วมันต้องใช้คนสามคนไงก็เลยตรงนั้นทีมนั้นสามคนผมก็เอาเปลี่ยนสลับผมผมวิ่งคนเดียวได้ไง
อ๋อ โอ้ เปลี่ยนหรือยังไง เปลี่ยนอะไร
มาตรวจเช็ค
ตรวจเช็คเฉยๆ
ใช่ตรวจเช็คพวกระบบดับเพลิง
อ๋อ
ตามตึกตามอาคาร
ตรวจในถังนั่นนะ
เอ่อจะเป็นเครื่องยนต์เลยครับ
เครื่องยนต์เลยนะ
ใช่
โอ
เป็นเป็นเค้รื่องยนต์พวกพวกเครื่องยนต์คัมมินเครื่องเครื่องแคท
ครับ
เครื่องดีทอยเครื่องจอห์นเดีย
เหรอ
ใช่แล้วแต่แล้วแต่ที่ว่าเขาจะสั่ง
ทำเครื่องด้วยเลย
ใช่ก็คือเราก็ถึงครบรอบปีหนึ่งก็จะมีเปลี่ยนถ่าย
ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
เปลี่ยนถ่ายเครื่องเปลี่ยนกรอง
อ๋อ
ทดสอบระบบปั๊มเพราะไอ้ตัวเครื่องตัวเนี้ย มันจะเข้าไปกับไปขับกับปั๊ม
เฮ้ยพวกเครื่องพวกนี้มันไม่ได้ทำงานตลอดเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ทำงานตลอดครับ
ครับ
ก็คือแต่มันจะเปลี่ยนด้วยปี
ปล่อยไว้นานเลย
ก็คือมันจะสตาร์ทก็คือทุกอาทิตย์มันจะเป็น weekly test
อ๋อ อ๋อ สตาร์ททุกอาทิตย์
คือใช่ก็คืออยู่หน้าหน้างานเนี่ยก็จะท้าเอ่อสตาร์ทอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ก็จะเลือกวันเอาว่าอ่าครั้งหนึ่งก็สิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาที
อ๋อ
ส่วนผมนี่ก็จะไปในสัญญา contract ก็จะเป็นสามเดือนครั้ง
ครับ
เพื่อเราเข้าไปดูแลไปอะไรเงี้ยพอครบปี
พวกเครื่องนี่ใช้ยาวๆเลยเนาะ
ใช่แต่มันอยู่ที่อยู่ที่คนใช้ด้วยนะ
บอก
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างพวกเราอย่างนี้เป็นหม้อน้ำไง
อืมอืมอืม
มันจะใช้เป็น heat exchanger
ครับ
มันจะทำก็คือใช้น้ำเป็นระบายความร้อน
อ๋อ
คือถ้าเกิดปั๊มสูบน้ำไม่ขึ้นแล้วก็ปล่อยให้ run ไปเนี่ยเครื่องก็ heat
ครับ
บางทีฝาโก่งลูกสูบทะลุก็มี
โอ
มีเยอะครับบางที
้
run จนน้ำหมดบ่อไม่ดูแลก็
อ่าฮะ <coughs>
มันเสี่ยงพวกนี้ครับมันเสี่ยง
ครับ
มันเราต้องดูแลดูแลเยอะๆใช่มันอยู่กับที่
เพราะว่ามันไม่ได้วิ่งเหมือนพวกนี้เนาะ โอ้
คือเป็นเครื่องเครื่องตั้งมันก็จะเป็นเป็นแท่น
ครับ
ก็จะมีมีเครื่องตัวหนึ่งแล้วก็มีปั๊มตัวหนึ่ง
อืม
มันก็ไปขับปั๊ม
อื
มันก็เหมือนกับไอตัวปั่นไฟอ่ะ
ม ครับ
เครื่องแล้วก็ปั่นมอเตอร์ปั่นไฟแต่ไอตัวมอเตอร์ปั่นไฟนั้นคือเครื่องมันเป็นเป็นหม้อน้ำไง
ครับ
รอบมันต่ำรอบมันแค่พันห้า
โอ
แต่ของผมบาง้ทีไปเจอรอบสองพันรอบสามพันอย่างเงี้ย
ครับ
ในหม้อน้ำ
อ๋อ เปลี่ยนน้ำด้วย
อ่าใช่แล้วก็เติมน้ำยาปรับสภาพน้ำเติมน้ำมันเครื่องตรวจเช็คแบตเตอรี่มีตัววัดแบตเตอรี่ตรวจเช็คน้ำกลั่นอะไรพวกเนี้ย
ครับ อ๋อ
พอเช็คอะไรเสร็จเปลี่ยนถ่ายอะไรเสร็จก็
อ่า
เริ่ม run warm เครื่องก็คือ run ไปอ่าถ้าแล้วแต่บางที่บางที่
วอร์มเครื่อง
run ครึ่งชั่วโมงก็ต้องครึ่งชั่วโมงก็ต้องอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ต้องอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ทิ้งไม่ได้
อืม
คือทิ้งแล้วถ้าเกิดมันน้ำไม่ออก cooling loop ไม่ออกอะไรเงี้ยโอกาสเครื่องพังเนี่ยซวยเลย
ครับ
ถ้าพังคามือเราเนี่ยซวยเลยนะ
ซวยเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าซ่อมทีเป็นแสนนะ
เรารับผิดชอบเหรอ
ใช่ถ้าเกิดเราเราทำเขาพัง
อู้ โอ้โห
เพราะว่าถ้าเกิดซ่อมทีโอมีเคส เพราะตอนนี้มันมีเคสที่ที่ผมทำที่ เอ็น บี ที แต่ตัวนั้นนะคือทางหน้างานเขาเขา run เอง
อืม
มันเป็นเครื่องดีทอยเป็นเป็นเครื่องสามสูบสามสูบสองจังหวะ
ครับ
แล้ว run แล้วไม่ดูปั๊มน้ำไม่ทำงาน ไม่ดูความร้อนเครื่องนี้ฝาร้าวหาซื้อไม่ได้
อ่า อ๋อ อ๋อ
พอหาซื้อไม่ได้ก็ต้อง เพราะว่ามันตัวแทนในไทยไม่มีแล้ว
ครับ
เราก็ต้องเอาเครื่องใหม่ลงเครื่องใหม่ลงก็สี่แสนกว่า
ทำไมเขาไม่เอาเครื่อง เครื่องที่มันง่ายๆหน่อย
มันบางทีมัน
อะไรง่ายๆอ่ะ
แรงม้าไม่ได้
เหรอ
อ่าแต่ถ้ามันมีบางบางโรงงานเนี่ยเอาไปเนี่ย มันมีเครื่องอีซูก็มี
เครื่องแค่สามสูบนั่นนะหลัก
สามสูบสองจังหวะ
สองจังหวะสี่แสนเลยนะ
ถ้าราคาจริงอยู่ประมาณห้าแสน
หู
เพราะเป็นเครื่องนอกเป็นเครื่องดีทอยรอบได้ถึงสามพันรอบไม่มีตกนะ
อืม บอก
คือขึ้นสามพันเนี่ยมี
มันมันมันใช้แบบไหนมันไม่เหมือนรถยนต์บ่
มัน
พวกเนี้ย
การทำงานเหมือนกันแต่แรงม้ามันสูง
อ๋อ
แรงม้ามันสูงกว่า คือรอบรอบมันได้
มีเทอร์โบไหม
มีครับ
อ๋อ
พวกนี้ใช้
เครื่องพวกหกล้อหกสูบอ่ะมันไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับ
สี่แสนอ่ะแล้วใส่พวกนี้ไม่ได้เหรอ
มันถ้าเกิดมันใส่ได้อย่างเครื่องอย่างเงี้ยเอาไปใส่เนี่ย
อ่า
รอบมันจะไม่ได้ตามปั๊ม
โอ
พอไม่ได้ปุ๊บแต่บางที่ก็มีเอาเนี้ยไปใส่
้ ครับ
แล้วก็เอารอบปั๊มต่ำๆแต่คือมีมีไว้คือเหมือนว่าป้องกันแบบเขามาตรวจสอบว่าโรงงานนี้มีเครื่องเครื่องยนต์ดับเพลิงนะมีไฟปั๊ม
ครับ ครับ
ก็คือแค่นั้นไงก็คือเหมือนว่าเอาแค่ตาม
พวกหกสูบนี่ไม่ไม่พออีกเหรอ
ไม่พอแต่ก็คือมันจะมีถ้าอย่างดีทอยเนี่ยเป็นสามสูบ
ครับ
สามสูบสองจังหวะ
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องอย่างจอห์นเดียคัมมินเนี่ยก็เป็นหกสูบสี่สูบแล้วแต่ปั๊ม
ครับ
อ่ามันก็มีเหมือนกัน
จอห์นเดียก็สามสูบเนาะ
จอห์นเดียจอห์นเดียจะมีสี่สูบกับหกสูบ
อ๋อ
แล้วคัมมินก็มีสี่สูบสี่สูบกับหกสูบมันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ไล่ไป
อ่า ครับ
มันจะมีหกซีเป็นอย่างหกซีก็เครื่องใหญ่หน่อยพวกนี้ก็แรงม้าบางทีแรงม้าก็ถ้าหนักๆแบบปั๊มใหญ่ๆหน่อยแรงม้าก็ไปสองร้อยแปดสิบแรงอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันต้องมันสามารถขับปั๊มให้ขึ้นไปอยู่บนตึกชั้นที่สี่สิบห้าสิบได้อย่างเงี้ย
โอ้
pressure ข้างล่างเนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยปอนด์อย่างเงี้ย
อืม
ก็บอกถ้าเรา run อยู่แล้วอะไรแตกสักอย่างเนี่ยมันต้องพูดถึงถ้าเข้านี่ก็ตายอ่ะ
อู้
เพราะ pressure มันสูงไง
ครับ
มันต้องป้องกันพวกนี้มันบางที safety เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดตามตึกใหญ่ๆเขาจะไม่ใช้ flex ตึกที่ว่าจะใช้เป็นท่อเลย
ครับ
คือถ้า flex เนี่ยโอกาส flex แตกมันมีอายุการใช้งานใช่ไหม
มันใช้เครื่องเดียวเหรอตึกใหญ่
เออมันจะเป็นคือแล้วก็เป็น low zone high zone
ๆอื
แล้วก็ medium zone ก็คือกลางแล้วแต่แล้วแต่ตึกถ้าบางที่บางที่ก็คือใช้ตัวเดียวตัวเดียวแต่ใช้เป็นเป็น
ม ครับ
high zone ขึ้นไปแต่ไอตัว low zone เนี่ยเขาจะใช้ไอตัวลดแรงดัน
อืม
ประกบเข้าให้ใช้คือจากชั้นหนึ่งถึงชั้นเก้าอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ามันจะมีแล้วแต่แต่ถ้าตรงไหนที่ตึกที่ค่อนข้างที่มีตังค์หน่อยก็ใช้เป็น low zone medium zone high zone
อ๋
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็น high zone เนี่ย pressure มันจะสูง
ครับ
แต่บางที่ก็คือออกแบบดีไซน์มาไอ้ตัวของ high zone เนี่ยเอาเครื่องไปไว้กลางตึกก็มี
อ่า
อ่าตอนนั้นก็คือลดแรงดันในในในตัวปั๊มมันแล้วปั๊มก็จะถูกลงมา
อืม โอ้โห
ตรงนี้มันครับ
แล้วแล้วที่วิ่งนี่กี่กี่กี่ที่ครับ หลักๆที่วิ่ง
เออส่วนใหญ่ผมจะวิ่งวิ่งในกรุงเทพ กรุงเทพมันก็จะมีมีอย่างทุกเดือนทุกเดือนที่ต้องวิ่งก็คือเป็นตึกของทู
อ๋อ
อ่าพวกทูทาวเวอร์ แล้วก็ทุกสามเดือนครั้งก็จะมีตามตึกตามโรงแรมอะไรเงี้ยแต่อย่างอินเด็กที่ผมวิ่งเนี่ยอันนี้จะเป็นสามเดือนครั้ง
อ๋อ สามเดือนครั้ง
ใช่ พออีกสามเดือนก็นับไปนี่ก็ เดือนอะไร กุมภามีนาเมษาก็ไปอีกทีพฤษภา พฤษภาก็จะวิ่ง
หลายจุดเลย
ใช่ทั่วประเทศ
กี่จังหวัด
มันก็ทั่วถ้าต่างจังหวัดมาก็คืออีสานจะมี มีโคราชขอนแก่นอุดรสุรินทร์
อืม
ถ้าสายเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่กับพิษณุโลก
อืม
อ่าตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณหกที่ ถ้าใต้ก็จะเป็นนครปฐมหัวหิน สุราษฎร์นครหาดใหญ่ภูเก็ตนั่นก็หกที่เป็นสิบสองแล้วในกรุงเทพรวมแล้วในกรุงเทพจะเยอะหน่อย
ครับ
อินเด็กในกรุงเทพจะเยอะ
โอ
แทบทุกเขต้ ก็จะประมาณ เกือบสามสิบ store
ครับ
ทั่วประเทศ และสามเดือนครั้ง
โอ้โห เช็คคนเดียวเนี่ยนะ
ถ้าผมไปผมไปคนเดียว
โอ้
แต่ถ้าเกิดบางทีถ้าอันไหนก็คือเอาน้องไปด้วย มันแล้วแต่ช่วงถ้าเกิดน้องว่างก็ไปกับน้อง
ครับ
บางทีลูกค้าก็ถามบอก บอกเอาวันนี้มาคนเดียวโอ้น้องไม่สบาย <laughs> คือมันก็แบบว่า เราดึงเขาไปไม่ได้ไงเพราะน้องก็ทำงาน
อ่า ครับ
อ่าบางทีผมก็ ถ้า ถ้ามันแบบไกลไปใต้อีกรอบนึงไปไกลผมก็บอกบอกให้แฟนลางาน คือไปไม่ได้ทำหรอกแต่ให้นั่งไปเป็นเพื่อน
อืม ครับ
เพราะบางทีก็คืออย่างผมไปเนี่ย อย่างถ้าเกิดไปใต้เช้าเนี่ยผมจะเดินทางใช่ไหมครับ
ครับ
เดินทางก็ไปทำนครปฐมหัวหิน แล้วผมก็จะไปนอนที่ สุราษฎร์
อ่า
พอพรุ่งนี้มาเช้าสุราษฎร์ผมก็ทำสุราษฎร์ทำสุราษฎร์เสร็จแล้วก็ไปทำนวิตีไปนครทำนครแล้วก็ตีไปหาดใหญ่ทำหาดใหญ่
ครับ
บางทีหาดใหญ่เสร็จเย็น ผมก็ตีรถไปภูเก็ตเลยไม่ได้นอนตีรถไปภูเก็ตอีกประมาณห้าร้อย
โอ้ ผมว่าดีนะได้ได้ไปเที่ยวในตัวนะ
ใช่ครับได้ไปเที่ยวที่ผมไปจนจนเบื่อ
ครับ ได้ไปเที่ยวในตัวเลยเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
เนี่ย
คืออย่างว่าเราอาชีพไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็อยากเห็นอย่างนี้เออมันก็ดูเปกตาไปใช่ไหมล่ะ
อ่าแต่จริงๆพ่อผมก็เป็นคนขับรถนะ
ใช่ อืม
ผมขับรถเป็นตั้งแต่อยู่ อยู่ปห้า
ครับ
เพราะว่าเป็นก็คือเป็นรถพ่วงพ่อผมขับรถพ่วง รถพ่วงตั้งแต่วิ่ง ไปเอาแร่ที่ลำปางอ่ะ เอามาลงที่สระบุรีลงปูนตาช้างลงปูนนกอินทรีเลยอ่ะ
อืม อืม
แต่ผมก็ไปหัดเอาที่ที่อยู่เมืองแร่ไง
ครับ
ก็เป็นตั้งแต่ตอนนั้นมา แล้วพ่อผมก็มาเสียตอนปหก ผมอยู่ปหก ก็เลย ฝันก็คิดนะอยากจะทำผมก็ไปทำอยากเล่นผมก็ทำรถดั้มอ่ะรถดั้มรถพ่วงเล่นนะ
ครับ
เอาไม้มาตีทำอ่ะ แล้วก็ใช้เนี่ยใช้รองเท้าเนี่ยทำเป็นยาง
เออ
ทำรถพ่วงทำอะไรเล่น
<laughs>
ความฝันก็คืออยากมีนี่แหละอยากมีอย่างเงี้ยแต่ก็คือมันก็ยังแบบที่บ้านก็มีนะนะผมก็มีนะเขาก็มีไอ้ตัวน่าจะเป็นนี่แหละรุ่นนี้แหละอีซูรุ่นนี้แหละแต่เป็นหกล้อเขาก็วิ่งดินอยู่
ไปสายนั้นแล้วก็สายนั้นแหละดีแล้วพี่
ใช่ผมก็เลยมาทางนี้แล้วก็คือเดี๋ยวดูก่อนว่าแล้วก็เก็บเอาไว้คือหนึ่งถ้าบ้านปลายแล้วอาจจะเอาวิ่งอยู่ที่บ้านกลับไปอยู่บ้านอย่างเงี้ยวิ่งรถ
ครับ ถนัดไปทางนั้นแล้ว ครับ อืม ถ้าเบื่อก็ค่อยจังเปลี่ยนเนาะ
อ่า ใช่เพราะตอนนี้มันยังเรายังทำงานได้อยู่ไง
ครับ ต่อไปถ้าเราเก๋แล้วเราก็ขับไกลๆไม่ได้หรอกเนาะรถใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่
ก็เปลี่ยนงาน
เพราะทุกวันนี้มันก็เริ่มละเริ่มอาการเพราะว่าหนึ่งความดันเริ่มมีช่วงนั้นผมไม่ได้กินยาไง
อ๋อ ตอนนี้อายุเท่าไหร่เลยพี่
ตอนนี้ผมจะสี่สิบสองแล้ว
สี่สิบสอง
ครับ
รุ่นพี่เก่งตัวนี้ รุ่นรุ่นกับพี่เก่ง
แต่พี่เก่งที่อยู่
ที่อยู่ธัญญาครับ
อยู่ธัญญานะ นั่นแหละผมว่าจะไปหาแกอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ผมว่าจะไปเลยว่าขี่รถไปหาแกเพราะว่าเอ้ยผมก็ดูที่ธัญญะไม่ไกลใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเอง
ขอบคุณน้าหนวดมากครับ วันนี้ซื้อ เอ็ม ร้อย มาฝากทีมงาน สองแพ็คครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม